ไม่ได้จ้างให้มารีวิวฟางนะคะ อันนี้คือประสบการณ์จริงจากผู้ที่กินฟางจริงๆนะคะ เมื่อท่านเห็นคลิปนี้แล้วท่านจะรู้ว่าฟางของเราที่ออสเตรเลียอร่อยจริงๆนะคะทุกคน นี่คือกันชน รถทรัคหรือว่ารถบรรทุกเด้อพี่น้อง ต้องใหญ่ระดับนี้จริงๆถึงจะเอาจิงโจ้อยู่นะคะนี่ อืม นี่ค่ะ ต้องหนาระดับนี้นะคะ เพราะว่าออสเตรเลียนี่ข้าเจ้าบ่ได้ระมัดระวังคน อ่า ปานใดนะคะ เวลาขับรถขับลาจะระมัดระวังจิงโจ้มากกว่านะคะ สวัสดีค่ะ พัฒนาลูกไผ่ออจ้าทุกคนค่ะ อ่า นี่ก็เป็นรถทรัคหรือว่ารถบรรทุกของเฮาอีกคันหนึ่งนะคะ อ่า ลมแห้งพี่น้อง ก็คือขนฟางมานะคะ ขนฟางมาฟาร์มปีเตอร์ซื้อฟางนะคะซื้อฟางมากักตุนไว้ถ้าให้งัวเพราะว่าปีนี้จะแล้งค่ะค่ะ ขนาดเข้าฤดูฝนแล้วยังบ่มีฝนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยต้องซื้อ กักตุนฟางไว้เพราะว่าจักหน่อยนี่มันราคาสิสูงค่ะ คนออสเตรเลียเขาเรียก ผู้ใดที่เฮ็ดอ่าฟาร์มหญ้าฟาร์มอ่าฟางไว้ถ้าขายเขาเอิ้นทองคำสีเขียวนะคะ ทุกคน ค่ะมายืนอยู่นี่คือคือเตี้ยค่ะแค่พี่น้อง เสียงรถโฟล์คลิฟต์ปีเตอร์นะจ๊ะ เต็มเต็มโหลดนี่ อ่า ประมาณแปดพันเหรียญนะคะแปดพันดอลลาร์ออสเตรเลียจ้ะคันคิดเป็นเงินไทยกะช่วงนี้มันกะ อ่า ยี่สิบสองยี่สิบสามบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะคะ ก็เกือบเกือบสองแสนอยู่ละติเนาะพัฒนันคิดถือบ่ผู้ใดปองเลขก็คิดให้พัฒนันนะเด้อค่ะเด้อ โหลดใหญ่อยู่นะคะ เทเลอร์ใหญ่ค่ะ แล้วพัฒนันจะให้พี่น้องได้เบิ่งฟางที่ อ่าปีเตอร์ซื้อมาคือฟางชนิดนี้มันเป็นคล้ายๆกับต้นถั่วแหมพี่น้อง อืมหอมหอมเด้เฮามายืนอยู่ใกล้ๆจั่งซี้ก็หอมนะคะ อืม เป็นหอมหอมคือจั่ง อ่าต้นถั่วนะคะ เป็นคล้ายๆกับต้นถั่วนะคะ พัฒนันก็บ่รู้ว่าเขาเรียกว่า ฟางอิหยังนะคะ เขาก็เอิ้นฟางคือกันค่ะ แต่มันเป็นเป็นพืชคนละชนิดนะคะ เป็นคล้ายๆต้นถั่ว งัวแกะจะมักกินอ่าฟางชนิดนี้มากๆเลยค่ะ คันเอาไปวางไว้ อ่านำกันกับฟางที่เป็นต้นหญ้าน่ะ เขาจะกินอันนี้ดีกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ฟางฟางชนิดนี่นี่ที่อยู่ข้างหลังที่อยู่ข้างหลังพัฒนันนี่เห็นบ่ อ่าเป็นก้อนกลมๆมั้งสิหรือว่าเป็นก้อนกลมๆแบบนั้นอ่ามันจะบ่หอมนะคะมันเป็นหญ้าจ้ะอืมมันเป็นหญ้าแห้งนะคะมันเป็นเขาก็เอิ้นฟางคือกัน เพราะว่ามันมันแห้งแล้วเขาก็เขาสิตัดช่วงที่หญ้ากำลังเป็นดอกนะคะมันจะสูงท่วมหัวเฮาเป็นได้พี่น้องหญ้าชนิดนี่ อ่ามันจะสูงท่วมหัวเฮาแล้วบัดนี้พอเวลา มันเป็นดอกแบบนี้นะคะเขาจะตัด เขาจะตัดก็คือเขาจะมีรถตัดหญ้าแล้วก็ แล่นตัดเลยค่ะแล่นตัดออกมาแล้วเขาก็จะม้วนรถมันจะม้วนเครื่องเครื่องในรถตัดหญ้ามันจะม้วนออกมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เขาก็จะวางไว้ในฟาร์มให้มันแห้งนะคะทุกคนวางให้ให้มันแห้งแล้วพอมันแห้งเป็นแบบนี้เขาเจ้าก็จะไปเก็บมาเก็บมาไว้ในโกดังหรือว่าเขาเจ้าก็จะเปิดขายอยู่ในเพจของเขาเจ้านะคะเฮากับไปสั่งซื้อค่ะ อ่าปีกายเนี่ยเฮาเฮาซื้อก้อนใหญ่ๆจังซี่ ล่มล่ม <laughs> ก้อนใหญ่ๆจังซี่ก้อนละสองร้อยกว่านะคะถือว่าบ่แพงคันคันปีใดแล้งคักๆนี่มันแพงเด้อพี่น้องถือก้อนละสี่ห้าร้อยก็มีนะคะ ปีนี้เฮาเลยต้องฟ้าวค่ะฟ้าวกักตุนฟางไว้นะคะเพราะว่าปีนี้มันจะแล้งค่ะ หลังจากนั้นปีเตอร์ก็จะเอาไปวางไว้ตรงเทเลอร์น้อยตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะเอาผ้าสีแดงคลุมจ้ะ ค่ะหลังจากนั้นก็จะคลุมผ้ากันฝนนะจ๊ะ คลุมให้มิดชิด ฟางเราก็จะไม่ได้เปียกฝนแล้วก็จะหอมอร่อยเหมือนเดิม จากคลุมผ้ากันฝนเรียบร้อยก็จะมัดใส่ข้างเทรลเลอร์ไว้อย่างแน่นหนานะคะ ลมแรงขนาดไหนก็ทำอะไรฟางเราไม่ได้นะจ๊ะ คือว่าการขนส่งที่ออสเตรเลียนี่ กฎหมายเขาเจ้าคือควบคุมทุกสิ่งอย่าง ห้าม ห้ามเกินตัวรถออกมา ห้ามล้น ห้ามสูง แล้วก็ห้ามยาวกว่า กว่าท้ายรถ คือว่าควบคุมกันขนาดนั้นเดะค่ะ อืม คันฝ่าฝืนนี่เนาะก็คือ อ่า ถึงขั้นจะต้อง อ่า ปิดกิจการเลยนะคะทุกคน มัดไว้อย่างแน่นหนาค่ะ อืม ในการบรรทุกขนส่งนี่คือต้องรัดกุมทุกอย่าง เพราะว่าออสเตรเลียนี่ อ่า การขนส่งเขาเจ้า อ่า บางบริษัทจั่งปีเตอร์นี่ขนส่งกันข้ามรัฐเลยนะคะ อืม ใช้เวลานาน ขับรถนานนะคะ การขนส่งก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียพร้อมนะคะ มิฉะนั้นการล็อก การขัน การ อ่า มัดอิหยังก็ต้องแน่นหนานะคะทุกคน ทางมันก็ลาดชัน แล้วก็ขับรถก็ต้องตามความเร็วนะคะ ที่กฎหมายกำหนดนะคะ มิฉะนั้นนี่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดคักอีหลีค่ะทุกคน เขาเจ้าขัน เขาเจ้ามัดอิหยังนี่ สิ่งของอยู่บนรถทรัคนี่ แน่นหนาอีหลีค่ะ อันนี้เป็น เป็นแค่บางตัวอย่างนะคะนี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือไม่ได้จ้างมารีวิวฟางนะคะ แล้วก็ไม่ได้จ้างมาแสดงเพื่อโฆษณาชวนเชื่อนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ผู้บริโภคฟางจริงๆนะคะ ขอบอกเขามายืนรอแบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้พัทธนันก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่ support พัฒนาในทุกๆคลิปนะคะทุกคนอ่าเล็กๆน้อยๆความรู้แล้วก็อ่าอยากให้พี่น้องได้เห็นนำนะคะอ่าถึงจะบ่มีสาระอิหยังมากมายแต่ว่าก็ภูมิใจนำเสนอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า